สวัสดีค่ะ โอเคค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องวิธีสอนลูกให้เชื่อฟังเนาะสามวิธีง่ายๆรับมือกับลูกที่เวลาเราสอนแล้วไม่เชื่อฟัง จริงๆแล้วก็ไม่ใช่เรื่องยาก แล้วก็มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะในการเลี้ยงดูลูกเนี่ย ข้อหนึ่งความสัมพันธ์ที่ดี ข้อสองมีท่าทีที่เป็นมิตร และข้อสามมีจิตเมตตาสามข้อไม่เยอะไม่ยาก แต่ก็ไม่ง่ายลูกเนี่ยก็มีปัญหาอยู่ตลอด หรือมีเรื่องให้เราท้าทายเนาะเราไม่เรียกว่าปัญหา เราเริ่มข้อที่หนึ่งเลยเนาะความสัมพันธ์ที่ดี ความสัมพันธ์ที่ดีเป็นยังไงล่ะความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกเราก็ต้องเริ่มตั้งแต่วัยเด็กเหมือนกัน การที่เราจะแก้ปัญหาในแต่ละอย่างเนี่ยในแต่ละเรื่องเนี่ยมันใช้ความสัมพันธ์ที่มีความแตกต่างกันด้วยแล้วแต่ปัญหาด้วยนะคะถ้าว่าบางปัญหาเราก็ใช้แค่ความสัมพันธ์ระดับสิบบางปัญหาเราก็ต้องใช้ความสัมพันธ์ระดับเก้าสิบหรือร้อยใช่ไหมถ้าปัญหาง่ายๆแค่อาเตรียมตัวไปโรงเรียนหรือว่าเข้านอนแต่หัวค่ำอะไรอย่างนี้ก็อาจจะใช้ความสัมพันธ์ห้าสิบ หกสิบแต่ว่าปัญหาที่ยิ่งใหญ่ของเราตอนนี้ก็คือให้ลูกหยุดเล่นเกมเล่นมือถือเล่นโซเชียลนี่แหละสำคัญอ่ะความสัมพันธ์เป็นยังไงล่ะทำไมถึงบอกว่าเวลาบอกให้ลูกหยุดเล่นโซเชียลหรือมือถือต้องใช้ความสัมพันธ์ระดับร้อยเพราะว่าการที่ลูกโซเชียลแล้วเนี่ยมันดึงออกยากที่อ่ะถ้าลูกเป็นวัยรุ่นแล้วเนี่ยเวลาเราจะบอกให้เขาหยุดทำอะไรอ่ะหยุดเล่นมือถือหรือออกจากหน้าจอตรงนั้นอ่ะมันเป็นเรื่องที่ยากมากและเขาก็ต่อต้านเราแล้วเขาก็จะไม่ทำตามเราด้วยแล้วทำยังไงอ่ะเราต้องกลับไปดูความสัมพันธ์ของเราก่อนว่าตอนเด็กๆอ่ะทุกตอนอ่ะไม่ใช่แต่ตอนเด็กๆวิถีชีวิตที่เราเลี้ยงลูกมาเนี่ยเรามีความสัมพันธ์กับเขามากแค่ไหนระดับไหนบางคนอาจจะไม่ได้เลี้ยงเลยโตมาเนี่ยมาถึงก็มีแต่จะว่านั่นว่านี่นั่นบนนี่ให้ลูกแล้วลูกจะเชื่อไหมคะการที่เราจะให้สิ่งใดกับลูกเนี่ยต้องดูพื้นฐานของเราก่อนแต่ว่าทำยังไงลูกโตแล้วผ่านจะทำยังไงดีอ่ะเราก็ต้องกลับมาสร้างความสัมพันธ์ใหม่ก่อนเมื่อความสัมพันธ์เก่าเราไม่มีมาถึงแล้วเราก็จะมาให้ลูกไว้เนื้อเชื่อใจเราเชื่อเราทุกอย่างฟังเราทุกอย่างมันก็คงยากก็คือเหมือนกับข้อที่สองท่าทีท่าทียังไงคะเวลาเราจะด่าหรือว่าจะว่าอะไรให้ลูกเราแสดงท่าทีแบบไหนอะท่าทีที่เป็นมิตรเป็นยังไงคือเราจะไม่มีอคติจะไม่คิดว่าลูกเราเนี่ยทำอะไรก็ไม่ดีทำอะไรก็ไม่ได้อะไรก็ไม่เชื่อแบบนี้อันนี้คือบางทีเรามีอารมณ์ที่ไม่ค่อยดีอะนะคะเราจะคุยกับลูกจะมองลูกไปในทางไม่ดีไปแล้วอย่างเงี้ยเราจะต้องแสดงท่าทีที่เป็นมิตรเป็นเพื่อนกับเขาอะท่าทีที่เราบอกให้ลูกมันอะเป็นท่าทีแบบไหนไม่ใช่มีแต่คอยแต่จะจ้องจับผิดยิ่งจ้องจับผิดยิ่งลูกวัยรุ่นก็จะยิ่งห่างเรา ห่างเราไปเรื่อยๆก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ในข้อหนึ่งของเราเนี่ยก็ลดลงไปเรื่อยๆด้วยการมีท่าทีที่เป็นมิตรก็จะสัมพันธ์กับข้อหนึ่งด้วยวัยเด็กจริงๆแล้ววัยนั้นแหละสร้างความสัมพันธ์ให้เขารู้สึกว่าเขาไว้วางใจถ้าเราสร้างความสัมพันธ์ตั้งแต่เล็กแบบนั้นแล้วพอโตขึ้นก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเรานะคะพูดอะไรเราจะสอนอะไรลูกก็จะเชื่อฟังเราเพราะเขาเห็นเรามาตลอดเพราะเขาอยู่กับเรามาตลอดทุกสิ่งทุกอย่างเราเริ่มต้นได้เสมอจะต้องอยู่กับลูกแต่เป็นเพื่อนด้วยนะรับฟังเขาทุกเรื่องบางทีเขาอาจจะอยากมาคุยกับเราในเรื่องที่ที่เราคิดว่ามันไม่ดีมันไม่ใช่อะแต่ว่าเราพร้อมไหมที่จะฟังทุกเรื่องที่เขาอยากพูดกับเราแล้วเราพร้อมที่จะช่วยเขาไหมพร้อมเดินไปกับเขาไหมพร้อมที่จะแก้ปัญหาให้เขาไหมอันนี้ก็สำคัญนะคะข้อสองท่าทีเป็นมิตร ข้อสามต้องมีจิตเมตตา มีจิตเมตตาเป็นยังไงอะเวลามาคุยกับเราเวลาลูกเราไปทำอะไรที่ร้ายที่ไม่ดีทำอะไรที่เราไม่ชอบเรามองเขาด้วยจิตเมตตาไหมไม่ใช่มีแต่ซ้ำเติมเขาไปทำอะไรพลาดมากลับมาหาพ่อแม่กลับมาหาคนที่เขารักอะแล้วเราแสดงความเมตตากับเขาไหมหรือว่ามีแต่คำซ้ำเติมเราก็ต้องคุยต้องใช้อารมณ์บางทีการผิดพลาดเนี่ยมันผิดพลาดได้ทุกคนไม่มีใครที่ดีมาร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่เคยมีนะคะสิ่งที่เราไม่ควรเอามาวัดสิ่งที่ลูกทำผิดเราสามารถที่จะสร้างเขาใหม่ได้สำคัญมากๆเลยโดยเฉพาะสร้างความสัมพันธ์เราไม่ต้องไปคาดหวังอะไรมากว่าลูกเราจะต้องนั่นโน่นนี่อะไรอย่างเงี้ยเชื่อเถอะเชื่อครูน้องว่าขอให้เลี้ยงลูกมาให้เป็นคนธรรมดาคนธรรมดาก็คือคนที่อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขอะไรก็ได้แล้วเขามีความสุขงานทุกอย่างด้วยความตั้งใจมีความรับผิดชอบมีความซื่อสัตย์มีความรับผิดชอบมีความกตัญญูอะไรทุกอย่างไม่ต้องเลิศเลอ perfect ความเก่งมันจะตามมานะคะลองเอาไปใช้ดูทุกคนไปก่อนนะคะวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย